สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมสวนส้มโอนะครับที่อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นสวนของพี่อัดนะครับ สวนส้มโอแห่งนี้นะฮะก็เป็นสวนเรียกว่าเป็นสวนเก่าแก่นะครับต้นจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูนะฮะ อายุ นะครับประมาณ15ปีขึ้นตัวส้มโอกลีบดอกโรยในช่วงของมกรานะครับแล้วก็มีเม็ดในช่วงของกุมภานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสวนที่อายุนะ15ปี20ปีนะครับที่โพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับเนี่ยพาเพื่อนๆมาดูไอ้ที่เห็นข้างล่างเนี่ยฮะอันนี้ก็คือเป็น ระบบน้ำนะครับอันนี้ยังไม่ได้เป็นการยกล่องจะให้ทางระบบน้ำเนี่ยครับท่อที่เห็นเป็นสี ฟ้าๆเนี่ยนะครับเป็นท่อ PVC ให้น้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับพันธุ์ที่ปลูกนะครับก็มีขาวทองดีนะครับ ขาวแตงกวาขาวน้ำผึ้งเราพบว่าสวนแห่งนี้จะมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับมีการเขาเรียกว่าการดูแลอย่างดีนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการดูแลส้มจะออกนู่นแหละครับประมาณเดือน6ถ้าเก็บผลผลิตก็เดือน6เดือน6นะครับก็คือเดือนมิถุนาต้นใหญ่นะฮะ ที่ต้นใหญ่เพราะว่าปกติไม่ได้ยกร่องพอไม่ได้ยกร่องก็เขาจะมีพื้นที่ว่างพอพื้นที่ว่างเขาก็สามารถที่จะให้พุ่มเนี่ยมันแตกออกไปนะฮะ เป็นพุ่มขนาดใหญ่ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นไกลๆก็คือนี่ฮะให้เห็น นะครับ ก็จะมี ระบบน้ำใส่เป็นทางท่อนะครับเนี่ยฮะเห็นเป็นทิวนะครับ ร่มรื่นทีเดียวครับเพื่อนๆครับ นะฮะ ก็อันนี้มาอัปเดตให้เห็นในส่วนของตัวส้มนะครับซึ่ง จังหวัดพิจิตรก็จะขึ้นชื่อเรื่องส้มโอนะครับส้มโอที่เรียกว่าขึ้นชื่อนะครับ นอกจากนั้นในพิจิตรเองก็จะบางสวนนะครับก็จะเห็นมีการเอาทุเรียนมาปลูกบ้างละนะครับแต่ต้นยังเล็กแต่ส้มโอก็ยังเป็นพืชหนึ่งนะครับที่ยังเป็นที่นิยมในเขตของทาง พิจิตรนะครับ เนี่ยฮะก็จะเห็นดูให้เพื่อนๆดูลูกนะฮะลูกอาจจะไม่เยอะนะเนี่ยนะครับ โอ้อันนี้ลูกใหญ่เนี่ยฮะ ลูกก็ประมาณนี้นะถ้าลูกใหญ่ๆนะครับเนี่ยฮะ ใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ต้นหนึ่งก็มีมาลูก2ลูกนะครับก็จะมีป่าปลายเพราะช่วงนี้จะยังไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรกันเต็มที่นะครับ อีก 2 เดือนเก็บ ดูดิ2 เดือนเก็บนะครับ อันนี้จะเป็นส้มในช่วงของส้มทวายนะครับ ไม่ใช่ส้มปีนะส้มปีมันต้องนู่นละฮะเดือน 6 เก็บนะครับนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของส้มทวายนะครับเนี่ยฮะลูกสวยเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการโม้จนชิน by ChinZaap พบกัน EP หน้า วันนี้ขอตัวครับ ขอบคุณมากครับ